โอ้จักรจันทร์
ด้านนาย
จักรจันทร์ไต้หวันตัวใหญ่มาก
ด้านด้านเจ๊ปุ่มมีของใช้หลายไหมนะ
โอ้ตัวบักเป่งเลย
พวกครีมพวกอะไรเงี้ย
จ้า
นี่คือจักรจันทร์ไต้หวันนะครับ
ครีมอะนะพวกครีมไทยอะนะ
โอ้โหตัวอ่อน
แต่เจ๊ปุ่มนะมีมะ
เขาจะจับรถต้นไม้
อืมเนาะ
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วนี่อืมตัวอ่อนตัวใหญ่
ลงเลยลงเลยปลาด้วยนะ
อืม น้ำแตงโมเปล่าน้ำแตงโมจ้า
จักรจันทร์ไต้หวันครับ โอ้ จักรจันทร์ไต้หวันนะครับนี่ตัวใหญ่มาก อืมโอ้โห
แล้วมันพูดมาพูดมามันดูงาม มันงาม มันแห้ง
ว้าว
งามแห้งไก่ แล้วเขาพอมันงามนะแล้วเขาไปจอดไหนเขา เยี่ยมยาก
ดีเลย
แค่ไปเอวให้ดงให้ตึงเขาจะจอดโลก
ไม่รถดี
ไปอะไรอย่าง อยู่นี่ แล้วเพิ่ง เพิ่งตัดเนี่ยตอนนี้คือสายไฟมันเล่น
อ๋อ ปลานิลตัวใหญ่ๆอ๋อ อันนี้ปิ้งอะไรนี่
ปิ่งกี่ปลานิน
อ๋อเพี้ยปลานิล
เหี้ยปลานิน
เพี้ยเพี้ย โอ้โหสุดยอดแล้ว ปลานิลใหญ่อะ เชฟนาย นี่ใส่เสื้อหนังของแท้ <laughs> เนี่ยครับชีวิตเรียบง่ายของคนไทยในไต้หวันนะครับ นี่เดอะแก๊ง หลังเลิกงานนะวันนี้วันเสาร์ อยู่กันแบบชิวๆนะครับ อยู่แบบกันเองนะครับ คนไทยสิบเอ็ดชีวิต เชฟนายจัดให้นะครับปลานิลเผาเกลือ พร้อมหมองเทีย ว้าว ใกล้แล้วใกล้แล้ว อืม อืม เออมีลิ้นหมูด้วยเด้ เอาลิ้นหมูมาย่าง
เกือบมึงป๋าเจ้าสู้หรอก โอ้โหทานแรง
เอาพี่พงไปไหนล่ะ จักรจันทร์หมดแล้ว
โอ้เขาได้บ้านนี่
โอ้
เอาก่อน
อันนี้ปลาเผาของแท้
ดึงไปแล้ว
เบาเบาเบา โอ้ ปลาเผาของแท้เนาะ
มัน ทานใส่ไม้เด้มันกล้ากล้าได้บ้านทานมันทำบ่ใหม่เบิดนะ
อืม
ใส่ผักขะแยงพุ่นน่ะ เนี่ย ตำเจียวตำหอมตะไคร้เลยโอ้ยพุ่นน่ะ
นะโอ้ยเชฟนายจัดให้
เอาปาดมาได้ไหมมันไม่เกินนี่ย่างไง
หมูย่างใช่ไหมเนี่ย
หมูย่างหมูย่าง
อือหือ
นครเลยนะ
ว้าว มีผักสวนครัวหลังบ้านด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เพาะต้นกล้าเดี๋ยวไปปลูก โอ้จักรจันทร์ หามาก เอา เออมะนาวมีลูกด้วย อุ้ย นี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปสำรวจรอบบ้านนะฮะมีอะไรบ้าง อุ้ย นี่ครับสวนครัวของพวกเรา อืม ผักสวนครัวปลูกไว้กินเองนะครับ คนงานไทยในไต้หวัน นี่ มะเขือพวงก็มีนะครับ ด้านนู้นก็เป็น เป็นสวนครัวด้านนอกนะฮะ นะฮะ นี่นะครับงานต้น มีต้นดอกแคด้วยนะครับ บรรยากาศดีนะครับสำหรับที่ประเทศไต้หวัน อ้าวเนาะ <laughs> เอาหน่อไม้ หน่อไม้ก็มีนะครับเพื่อนๆ นี่หน่อไม้นาหอ อื นี่แหละครับ ชีวิตอยู่แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปแอบดูคน เอาหน่อไม้ก่อนนะครับเพื่อนๆ นู่นนะฮะนู่นนะฮะ แถวมาแล้วครับ โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้มาดูนาน โอ้โหโอ้โหได้มาแล้วครับโอ้
รถหลัง
โอ้โห หน่อใหญ่มากเลยเพื่อนๆโอ้ยแป๊บเดียว นั่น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  คนไม่แอบเอาหน่อไม้นะครับ <laughs> โอ้ เผาเผา โอ้โหสุดยอดแล้ว <laughs> ใหญ่ไวเลย อาทิตย์ที่แล้วมาดูยังไม่เห็นเลย อาทิตย์ที่แล้วก็ไปดูอยู่ นี่นะครับ
ไอ้หักกันมาทำไมเนี่ยเขาจะไว้ทำบ้องไฟ
อืม
โอ้ยการตัด
โอ้มันเยอะ โอ้ยปานนี้ในป่าแบบ พรุ่งนี้ไปหาไหม
โอ้ยบ่หาหรอไหม
พรุ่งไปเอาเลย
ไปเอารถมันต้องไปหาหรอก
โอ้ยมันเยอะเนอะ
นอนขาขานี่
นี่ต้นแบบ ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปขึ้นเขากันนะครับไปหาหน่อไม้ผมมีแต่รุ่นนี้นะครับ นี่เท่าต้นขาใหญ่เลยนะ โอ้ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไปซื้อเบียร์เติมยาวไว้